วสวยแล้ว
Foxtrot
ไอพี่ฟ้า
ไม่ได้อะเห็นหมดเลย กล้องเห็นหมดเลย ใกล้กันหน่อยค่ะกล้องมัน
เลนฟิก
เลนฟิกเหรอ อะไร
เลนฟิก
เลนมันฟิก
เลนฟิก
หน้าชั้นหลังเบลอร์
ไม่นี้
หน้าก็เบลอหลังก็
หน้านี้
เบลอ
เบลอ
ทำไมเมื่อเช้าไบร์ทยืนตัวเท่านี้เลย
เตี้ยกว่าเน
เตี้ยกว่าด้วยซ้ำในรูป
ถ่ายรูปมาใบเตี้ยกว่าเน
เป็นคนด้วยที่ถ่าย
ไปไม่ได้
รองเท้ารองเท้า
เอารูปเปล่า
หวาน
ไปแอบไปยัดมาเมื่อ ไปแอบไปยัดมาเมื่อกี้
ใบแบบใบใบแบบ
ผมแบน
ไบร์ทเหรอ
กางเกงตัวนี้ดูดีกว่า
โอ้ยขอโทษทีขอโทษทีก็เซ็ตผมแล้วไงก็เลยสูงกว่า
พอไปดูจริงๆเกงตัวนี้
ตาก็สูงกว่า
คนละเรื่องกับเสื้อ
จะว่ายืดตามเวลากันเลย
เอารูปดูเลยนะเมื่อเช้า
เย็นแล้วมันเย็นแล้วยืด
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งตื่นแล้วกันห่อใช่ไหม
เอออร่อยมาก
ข้าวอร่อยทุกอย่างที่เนี่ย
เหรอ
ทำไมมีข้าวเหรอ
มีข้างหลัง
ข้าวขายเหรอ
ขาย
อร่อยมาก
ขายอาหารตามสั่ง
จริงไหมเนี่ย
จริง กิน
อร่อยทุกอย่าง
พี่อันนี้ใช่ไหมพี่ใช่เขาไหม
ใช่ใช่สุกี้
เนี่ยอร่อย
พี่อร่อยเอาอันนั้นนะคะ
กินอะไร
อะไร
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้น
ทะเลหมูไก่
เอาอะไร
เอา
ทะเลกิน
ทำนานๆก็พี่
เอาไก่แล้วกันค่ะ
โอ้
เอาอะไรไบ
ใบกินไหม
ไปเอามา
แค่เอาแค่อย่างเดียว
มีบุ๊กบุ๊กพากินไปกิน
ค่ะเท่าไหร่คะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บตังค์ก่อน
สิบห้าบาทเหรอเขารู้หรือเปล่าเนี่ย
เจ็ดสิบห้าเนาะ
อร่อยให้อภัยไม่อ้วนใช่ไหมยำวุ้นเส้นอ่ะ
ไม่อ้วน
แต่ปกติในสูตรอาหารลดความอ้วนเขาไม่ให้กินวุ้นเส้นนะ
มันอืด
มันอืด
เอากินอะไรให้กินอะไรคะ
อาหารที่
ให้กิน
เส้นเส้นที่มีแป้งอยู่ไม่ใช่
เขาไม่ได้เขาไม่กินแป้งเขาไม่ได้ลดความอ้วน
แต่ว่ากินวุ้นเส้นกินไปเถอะมันไม่ได้อ้วนมากหรอก
คิดว่าจะลดความอ้วน
เอาพี่ยำขนมจีน
ไม่ทันแล้ว
อันนั้น
อันนั้นก็ได้
กินแป้ง
ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่หนูต้องกินไก่ต้องกินอกไก่จะไม่มี
ไม่ทันแล้วอ่ะไม่เถอะไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
ไก่ซีพี
ไม่เป็นไรหรอกสั่งไปแล้วกินแต่ไก่แล้วกัน
มองกล้องพร้อมกันหน่อยทีนึงได้ไหมอ่ะ
โหต้องรอข้าวอยู่นั่นแหละ
แป๊บเดียว
ยังไงเตี้ยกว่าแล้ว
เออ
ยืนอย่างเงี้ยเตี้ยกว่า
ไป
เตี้ยเตี้ยไหมเตี้ย
อ๋อแบบ
ยืนตูดแอนไง
ตูดแอนหลัง
ดูหลังดูหลัง
เนี่ยอย่างเงี้ย
ตูดแอนหลังค่อมไปนะแปด
อย่างนี้อ่ะ
อ้าวชนกันแล้ว
ก็ยืนแบบ
มันไม่ฟรีสไตล์
จ้าลูก
คนเราต้องยืนได้หลายแบบ
ยืนแต่แบบ
พี่ว่าแบบเดียวอ่ะ
ไหนยืนเอาหัวลง
ยืนแบบตีลังกาเลยใช่
เออ เอออย่างเงี้ยดูดิ สูงเลย
อืม
เออ
เขาใส่ทำอะไร
โคตรร้อนอดทนดูมันยืน
ฮะฮะ
ไอ้นั่นก็เยอะเกินอ่ะ เอาพอดีได้ไหม
พอดีอ่ะ
เออ
พอดีทุกอย่าง
เออ ความพอดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาขาย
อร่อยมาก
เลี้ยง
อร่อยทุกอย่าง
นึกว่าทำเลี้ยง
อร่อยทุกอย่าง
หกสิบหกสิบ
สั่งเผื่อแม่ไหม
หกสิบหกสิบ
ไม่ได้เข้าบ้าน
ไปซ้อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
กลับบ้านดี
สั่งเพิ่มก็ได้
เลื่อนไหมอะของเนท
ฟังข่าวด้วยนะ
ฟังข่าวด้วยนะ
ฟังข่าวดีๆด้วย
เลื่อนเป็นตอนไหน
คืออะไรอ่ะ งง
เราเป็นทหารไง
ทำไมต้องห้ามออกอ่ะ
แต่ไม่ได้
เขาเขาจะ
เอาเดี๋ยว